สวัสดีครับ เรื่องนี้มีสาระ EP2 วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการฟัง การฟังเป็นทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งของการสื่อสาร ที่ผู้บริหาร หัวหน้างาน เซลแมน และผู้ให้บริการและทุกคนต้องมี ใช่ครับ ได้ยินไม่ผิด การฟังสำคัญกว่าการพูด คนส่วนใหญ่มักจะฝึกทักษะทางด้านการพูด แต่ลืมฝึกทักษะทางด้านการฟังที่มีความสำคัญ ปัญหาความขัดแย้งทุกวันนี้ก็เกิดจากการที่ไม่มีใครฟังใคร ความคิดของเราเป็นใหญ่ จะสังเกตได้จากเวลาคนเราทะเลาะกัน ก็จะพูดเสียงดังใส่กัน ตะโกนใส่กัน โดยไม่มีใครฟังใคร สถานการณ์ที่ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ศิษย์ไม่เชื่อฟังคุณครู หรือผู้ใต้บังคับบัญชาไม่เชื่อฟังหัวหน้างาน สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ไม่มีใครฟังพลาดรับรู้ในเรื่องที่ดีๆ มีประโยชน์และบางครั้งก็พลาดโอกาสที่ดีในชีวิตได้ทำอย่างไรถึงจะทำให้การฟังมีประสิทธิภาพได้ประโยชน์และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คลิปนี้จะมาขอแนะนำเทคนิคการฟังใน 5 สถานการณ์นี้ 1. ไม่สนใจฟัง ฟังผ่านหู หรือฟังหูซ้ายทะลุหูขวา อันนี้ใช้ในกรณีที่เราโดนด่า โดนว่า หรือโดนนินทา ถ้ามันเป็นเรื่องที่จริงเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ปล่อยผ่านไป เพราะมันไม่ใช่ตัวเรา แต่ถ้ายังด่าว่านินทากันไม่เลิก อันนี้ก็คงต้องใช้กฎหมาย แต่อย่าไปทำร้ายร่างกายกันนะครับ มันไม่ดีข้อ 2 แกล้งฟัง ทำเหมือนฟัง พยักหน้ารับรู้ อันเนี้ยใช้เวลาที่ฟังเรื่องที่เรารู้แล้ว เรื่องซ้ำๆ หรือเรื่องเดิมๆ หรือเรื่องที่เราไม่ชอบ จงอดทนฟัง เราอาจจะได้ยินมุมมองที่ต่างไปจากที่เราคิด ถ้าเราทนไม่ไหวก็อ้างว่ามีธุระ หรือไม่ก็ขอตัวจากไป แต่อย่าใช้วิธีพูดขัดคอ พูดตัดบท หรือว่าพูดสวนด้วยคำรุนแรงเพราะมันจะทำให้ผิดใจกัน ข้อที่ 3 เลือกฟัง ตัวนี้ใช้กับเรื่องที่เราชอบฟัง เรื่องที่เราสนใจ เช่น ฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตนเอง เพลงโปรด ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการกีฬา ข่าวเศรษฐกิจ ซึ่งจะทำให้เราฟังแล้วเราสนุกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เรามีความรู้เพลิดเพลินไปกับมัน ข้อที่ 4 ฟังอย่างตั้งใจ ข้อนี้ใช้สำหรับเรื่องที่เราต้องการศึกษา เรื่องที่เราอยากรู้ เรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้ เช่น ผู้ใหญ่ให้โอวาทเรา พ่อแม่ หรือผู้ที่เราให้ความเคารพ ครูบาอาจารย์ที่ช่วยแนะนำสอนชี้แนวทาง หรือให้คำปรึกษา ฟังอย่างมีสติเอาประโยชน์ที่ได้รับมาใช้ในชีวิตประจำวัน และก็การทำงานของเรา ข้อที่ 5 ฟังอย่างเข้าใจ อันนี้ใช้กับการรับฟังปัญหาของลูกค้า ปัญหาของผู้ใต้บังคับบัญชา ปัญหาของลูกหลาน หรือการรับคำสั่งจากหัวหน้างานนำมาคิดวิเคราะห์ แล้วก็หาแนวทางของการปฏิบัติทำความเข้าใจ ไม่เข้าใจก็ถามในจังหวะที่เหมาะสมในขณะที่พูดคุยกัน ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วก็สร้างความเข้าใจต่อกันทำให้เกิดความพึงพอใจของทุกๆฝ่าย ด้วยความจริงใจที่เราฟังปัญหาอย่างตั้งใจเนี่ยทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเกิดความสัมพันธ์ที่ดี ปัญหาก็ถูกผ่อนคลายแก้ไขออกไปได้ ผมได้อ่านเจอในเพจของคำคมเพ้อพูดเกี่ยวกับเรื่องของการฟังได้ดีมาก ก็เลยจะขอเอามากล่าวในณที่นี้ ถ้าไม่ตั้งใจฟังเสียงที่ดังก็ไม่ได้ยิน ถ้าไม่ใส่ใจจริง ถ้าได้ยินก็ไม่เข้าใจ เรื่องนี้มีสาระพบกันในโอกาสหน้า